สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกข่าวสารกันอีกครั้งนะครับ วันนี้มีเรื่องสะเทือนใจจากไทยรัฐออนไลน์วันที่ 2 มิถุนา68เป็นเหตุการณ์ที่ขอนแก่นหลานชายก่อเหตุกับคุณย่าแท้ๆวัย 87 ปี ซึ่งท่านพิการด้วย
ค่ะ เป็นข่าวที่น่าสลดใจมากนะคะ แล้วก็จุดเริ่มต้นมันมีความน่าสนใจตรงที่ว่าคำให้การแรกกับหลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุมันขัดแย้งกันค่อนข้างชัดเจน
ครับ เราจะมาไล่เรียงเรื่องนี้กัน มาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ เรื่องเริ่มจากตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงที่เกิดเหตุ ก็พบคุณย่าบุญมาสะตะ อายุ 87 ปี นอนเสียชีวิตอยู่บนแคร่ไม้ไผ่
อือหือ
ตอนนั้นเนี่ยหลานชายคือนายสิงหาอนุชาสิริอายุ 49 ปี เขาให้การว่ากลับบ้านมาตอนค่ำๆประมาณนั้น แล้วก็เจอย่านอนคว่ำหน้าในห้องน้ำ
ค่ะ
เขาคิดว่าย่าคงล้มหัวฟาดพื้นไปเอง ก็เลยอุ้มร่างไปล้างตัวแล้วก็พามานอนบนแคร่ พยายามเรียกแต่ไม่ตื่นก็เลยแจ้งตำรวจ ยืนยันว่าเป็นอุบัติเหตุนะครับ
แต่ตรงเนี้ยล่ะค่ะที่มาเริ่มมีประเด็น คือสภาพบาดแผลของคุณย่า ทั้งแผลลึกที่หน้าผาก แก้มซ้าย เบ้าตาก็เขียวช้ำ คือมันดูไม่เหมือนการล้มธรรมดาเลยนะคะ
ครับ มันดูรุนแรงกว่านั้น
ใช่ค่ะ ตำรวจกับแพทย์ที่ไปตรวจเบื้องต้น ก็สังเกตเห็นความผิดปกตินี้ได้เร็วเหมือนกัน คือแผลมันบ่งชี้ว่าน่าจะเกิดจากการถูกทำร้ายมากกว่าอุบัติเหตุนะ
แล้วเรื่องก็เริ่มคลี่คลายมากขึ้น พอตำรวจเริ่มสอบถามเพื่อนบ้านแล้วก็เช็คกล้องวงจรปิดแถวนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ ตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย
เพื่อนบ้านให้ข้อมูลว่าช่วงประมาณทุ่มหนึ่งของวันเกิดเหตุ คุณย่าเคยพยายามไถตัวออกมาจากบ้าน ขอความช่วยเหลือบอกว่าถูกนายสิงหาตี
โห มีการขอความช่วยเหลือด้วย
ครับ แต่นายสิงหาก็ตามออกมาแล้วก็อุ้มคุณย่ากลับเข้าบ้านไป ที่น่าสังเกตคือเพื่อนบ้านบอกว่าเหมือนเขาพยายามอุ้ม แบบว่าเลี่ยงเลี่ยงมุมกล้องวงจรปิดในบ้านด้วย
อืม อันนี้ยิ่งน่าสงสัยเลยนะคะ การพยายามหลบกล้องเนี่ย มันเหมือนมีเจตนาบางอย่าง
ใช่ครับ แล้วยังไม่หมด เพื่อนบ้านเล่าต่ออีกว่า พอนายสิงหาพาคุณย่ากลับเข้าบ้านไปแป๊บเดียว ก็ได้ยินเสียงเหมือนอะไรทุบดังๆสองครั้ง
เสียงถูก
ครับ เสียงดังตุ๊บๆสองที แล้วก็มีเสียงคุณย่าร้องดังมาก แบบเจ็บปวดแล้วก็เงียบไปเลย
แล้วก็เงียบไป
หลังจากนั้นประมาณสัก2 ทุ่มนายสิงหาก็ออกมาบอกชาวบ้านบอกว่า ย่าล้มในห้องน้ำเสียชีวิตแล้ว
โห ข้อมูลจากเพื่อนบ้านนี่คือ ชัดเจนมากเลยนะคะ ทั้งเรื่องขอความช่วยเหลือการหลบกล้องเสียงทุบ เสียงร้องพอนำมาต่อกันแล้วเนี่ย มันแทบจะหักล้างเรื่องอุบัติเหตุไปได้หมดเลย
ครับ มันชี้ไปที่การทำร้าย แล้วก็เหมือนพยายามสร้างเรื่องขึ้นมา
ใช่ค่ะ บ่งชี้ถึงเจตนาทำร้าย แล้วก็ดูเหมือนมีการวางแผนอำพรางด้วย
สุดท้าย นายสิงหาก็ยอมรับสารภาพออกมาจนได้นะครับ
อ๋อ เขาสารภาพว่ายังไงบ้างคะ
เขาบอกว่าสาเหตุคือหงุดหงิด
โมโหที่ต้องคอยดูแลคุณย่าที่พิการ ต้องเก็บอุจจาระปัสสาวะให้ทุกวัน แล้วก็ยังถูกคุณย่าบ่นด่าเป็นประจำด้วย บวกกับเขาเองก็มีอารมณ์เสียสะสมจากเรื่องที่ภรรยาหนีไปเมื่อ 5 ปีก่อน
อืม ประเด็นเรื่องแรงจูงใจนี่ซับซ้อนนะคะ มันสะท้อนถึงความสัมพันธ์ที่ทั้งพึ่งพากัน แต่ก็มีความขัดแย้ง แล้วก็มีความกดดันมหาศาลจริง ๆ จากการดูแลผู้สูงอายุที่ป่วยติดเตียง ซึ่งความเครียดของผู้ดูแลหรือ caregiver stress เนี่ย เป็นปัญหาที่เราได้ยินบ่อยๆ แล้วก็นำไปสู่โศกนาฏกรรมได้ แต่มันก็ไม่ใช่เหตุผลในการใช้ความรุนแรงอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาอ้างเป็นแรงจูงใจ
ครับ แล้วพื้นหลังความสัมพันธ์ของสองคนนี้ก็น่าสนใจนะครับ คือชาวบ้านเล่าว่าคุณย่ารับนายสิงหามาเลี้ยงดูเอง หลังจากที่เขาเคยมีเรื่องทำร้ายพ่อแม่ตัวเองจนต้องหนีออกจากบ้านไป
อ๋อ คุณย่ารับมาเลี้ยงดู
ใช่ครับ คุณย่ารับเป็นบุตรบุญธรรม แล้วก็มอบทรัพย์สินให้เยอะเลย มีเงินหลายแสนจากการขายที่ดินด้วย
ค่ะ ให้ทั้งที่อยู่ทั้งทรัพย์สิน
แต่ก็นั่นแหละครับ มีข้อมูลว่านายสิงหาเคยทำร้ายคุณย่ามาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ไม่รุนแรงเท่าครั้งนี้ ชาวบ้านแถวนั้นก็พอรู้เรื่องกันอยู่ แต่ก็ไม่มีใครกล้ายุ่งเท่าไหร่
ประเด็นนี้น่าคิดนะคะ คือมันมีสัญญาณเตือนมาก่อนแล้วเรื่องความรุนแรงในครอบครัว บวกกับภาระการดูแลที่หนักหนา แล้วก็เรื่องการรับรู้ของชุมชน แต่ขาดการเข้าไปช่วยเหลือหรือแทรกแซงตั้งแต่เนิ่นๆ จนมันเกิดเหตุร้ายขึ้น ที่น่าสังเกตคือ แม้จะได้รับทรัพย์สินไปแล้วอะแต่แรงจูงใจที่เขาสารภาพกลับเน้นไปที่ความหงุดหงิดเรื่องการดูแล แล้วผลตรวจก็ไม่เจอสารเสพติดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไม่พบสารเสพติด ก็ตอนนี้นายสิงหาถูกคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อหาก็คือฆ่าผู้อื่น แล้วก็เคลื่อนย้ายศพเพื่อปิดบังเหตุแห่งการตาย
ค่ะ ถ้าให้สรุปภาพรวมของคดีนี้ ก็คงเป็นเรื่องความรุนแรงในครอบครัวที่น่าเศร้า การพยายามอำพรางความผิด แล้วก็ความสำคัญของพยานแวดล้อมกับหลักฐานทางนิติเวชที่ช่วยเปิดโปงความจริง รวมถึงแรงจูงใจที่ซับซ้อนจากความเครียดในการดูแล และปัญหาความสัมพันธ์ที่มีอยู่เดิม
เป็นเรื่องที่ชวนให้คิดตามหลายอย่างเลยนะครับ โศกนาฏกรรมแบบนี้มันก็สะท้อนให้เราเห็นถึงความกดดันที่อาจจะซ่อนอยู่ลึกๆ ในครอบครัวที่ต้องดูแลผู้สูงอายุ หรือผู้ป่วยติดเตียง
ค่ะ เป็นภาระที่หนักมากจริง ๆ
หรืออาจจะทำให้เราต้องกลับมาคิดว่า ชุมชนรอบข้างเองจะมีบทบาทในการสังเกตเห็นสัญญาณอันตราย หรือเข้าไปช่วยเหลือได้ยังไงบ้าง ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไปนะครับ